สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองถ้าได้หาอยู่ลองมาดูได้นะครับหรือดูรายละเอียดหน้าเว็บได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี bigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้โดยปกติจะเจอเว็บไซต์ของร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับหาไม่ยากอยากให้เข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ สามารถ มาดูรถคันจริงได้ที่ ร้านนะครับตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับบางแคกรุงเทพ ไม่มีสาขานะครับมีที่นี่ที่เดียวร้านดีเจริญยนต์ วันนี้มามีรถมาแนะนำใหม่นะครับคือเจ้าคันนี้ครับ Kawasaki Z แปดร้อย นะครับ Z แปดร้อย นี่ ถือเป็นหนึ่งในรถตลาดเลยนะครับที่คนถามหากันเยอะมากๆด้วยความที่ความโฉบความเฉี่ยวมัน บางคนจะให้ฉายามันว่าแรดนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับตัวรถ Kawasaki เนี่ย ตัว Z แปดร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ แปดร้อยซีซี สี่สูบเป็นระบบหัวฉีดนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง twin cam หรือ cam คู่นะครับ แล้วก็โดยรวมคันนี้ของแต่งเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟัง ก็คร่าวๆนะครับ Z แปดร้อย เนี่ยสเปคเมืองไทย ที่ขายอยู่ในตลาดของเมืองไทยเนี่ยคนจะถามหาว่าจะมีโฉมโฉมไหนแล้วที่เป็นปีไหนที่เริ่มเป็น เอ บี เอส หรืออะไรยังไง Z แปดร้อย ที่ขายในตลาดเมืองไทยไม่มี เอ บี เอส สักตัวเลยนะครับ เอาว่าถ้าพูดถึง Z แปดร้อย ที่เป็นรถศูนย์บ้านเราเนี่ย ไม่มี เอ บี เอส ไม่ต้องถามหาเลยครับเพราะมันไม่มี ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวอะไรไงคือไม่มี Z แปดร้อย เนี่ยจะ เอ บี เอส เนี่ยจะเริ่มอยู่ใน Z เก้าร้อย นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน อ่าครับ โดยรวมนะครับ Z แปดร้อย สไตล์รถเนี่ย คนจะถาม ว่าบ่อยๆครับว่าส่วนสูงเท่าไหร่ถึงจะขี่ได้นะครับ Z แปดร้อย โดยรวมอย่างที่ผมบอกผมหนึ่งร้อยหกสิบแปดลองไปขึ้นคล่อมปลายเท้าถึงสองข้างนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Z พัน อ่ะ Z พัน เนี่ยตรงอุ้มเท้าจะถึงเลยทั้งสองข้าง Z พัน จะรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าเบากว่า แต่โดยรวมน้ำหนักมันใกล้เคียงกันนะครับแต่ Z แปดร้อย การดีไซน์ที่ออกแบบมาเนี่ย จุดตำแหน่งของเบาะจะสูงกว่า Z พัน หน่อย ซึ่งถ้าเกิดส่วนสูงใกล้เคียงกับผมถามว่าขี่ได้ไหมขี่ได้ครับแต่ถามว่าถ้าพูดถึงความมั่นคง Z พัน อาจจะขี่แล้วรู้สึกมั่นคงกว่าด้วยความที่เบาะมันไม่สูงกว่าเพียวกว่า อารมณ์มันจะผอมๆสูงๆนะครับ Z แปดร้อย เครื่องยนต์ตอบสนองดีนะครับสไตล์คาวา ดุดันลากรอบนี่เสียงหวานเลยสไตล์สี่สูบ ก็คันนี้คร่าวๆของเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ฟัง ที่เห็นเด่นๆแล้วก็คือท่อนะครับท่อนี่คือท่อ Red Fit Slip On นะครับ ตัวคอเป็นคอเดิมอยู่ ปลายเป็น Red Fit แล้วก็มีการอัปเกรดเรื่องของระบบเบรกนะครับเบรกหน้าและเบรกหลังเห็นไหมครับเบรกหน้าปั๊มหน้าจะเป็นปั๊ม Brembo เอ็ม ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ปั๊มหลังเป็น Brembo ด้วงนะครับ เรามีการอัปเกรดเรื่องสายนะครับ สายเบรกเนี่ยสายเบรกเป็นสายของเฮลนะครับคือมันจะช่วยถ้าเป็นสายเดิมเนี่ยสายเดิมมันจะเป็นสายยาง แต่ตัวสายถักเนี่ย ตัวสายถักตัวนี้มันจะช่วยเรื่องการขยายตัวจังหวะที่เรากำเบรกนะครับมันจะขยายตัวน้อยกว่าสายสายยางนะครับซึ่งให้จะทำให้รู้สึก เบรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ระยะเบรก มันจะสั้นไอตัว จังหวะกำอ่ะมันจะรู้สึกได้อะครับ แล้วก็เบื้องต้น คร่าวๆอีกก็มี กาดหม้อน้ำนะครับกาดหม้อน้ำ อาร์ แอนด์ จี กันหินดีด แล้วก็มีชุด part คาร์บอนของบังโคลนนะครับตัวนี้เป็น pure คาร์บอนเลย ไม่ได้เป็นตัวเอาของเดิมมาหุ้มนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว Rizoma นะครับเป็น แอล อี ดี มีชิว Rizoma เล็กๆข้างหน้านิดนึง นะครับ แล้วก็ มีการเปลี่ยน ตัวมือเบรกมือคลัตช์นะครับสามารถเป็นก้านปรับได้นะครับตัวอีกตัวนึงคือกระจกกระจก ซี อาร์ จี นะครับที่ร้านลูกค้าชอบถามนะว่าเอ้ยพี่ทำไม ซี อาร์ จี ทำไมพี่ไม่ถอดแยกขายไปล่ะ อย่างที่ผมบอกแยกขายแล้วเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับคู่หนึ่งมือสองยังหลายพันอยู่นะแต่อย่างที่ผมบอกโดยปกติที่ร้านเนี่ยของแต่งอะไรมาเราให้อย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีเวลามานั่งตอนออกครับคุยกันตามจริง อ่าแล้วก็ มาเพิ่ม ฝาน้ำมันนะครับฝาน้ำมันฝา Rizoma นี่ครับ ฝาน้ำมันเป็นไม่ต้องใช้กุญแจขันจะเป็นกุญแจอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ใช้กุญแจรถขัน แล้วก็มี Spoon นะครับแล้วก็บังโซ่กับบังโคลนหลังเนี่ย เป็นชุด part คาร์บอนยี่ห้อเดียวกับตัว บังโคลนหน้านะครับ มีการใส่ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นซ่อนป้ายข้างล่างไฟท้าย เป็นไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับ แล้วก็ Spoon เบื้องต้นเอาว่าครบๆเลยล่ะ ตัวรถเนี่ย Z แปดร้อย คันนี้แต่งสเต็ปแบบกำลังสวยเลยนะครับ แค่ปั๊มมันก็หล่อแล้วล่ะ คือหล่อไม่พอมันช่วยเรื่องของการระบบเบรกที่รู้สึกได้เลยนะครับมันไม่พวกนี้มันไม่ได้ว่าใส่แล้วสวยงามอย่างเดียวนะ ระยะเบรก เราวิ่งมาเร็วๆการเบรกเนี่ยถ้าเกิดคนเคยที่เอาว่าผมว่าส่วนตัวถ้าเกิดเคยได้ใช้เบรกพวกอารมณ์อย่างเงี้ย จะติดเลยแหละ รถคันต่อไปเวลาแต่งเนี่ยตอนแรกๆส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเอ้ยติดเพื่อความสวยงามจริงๆมันมีมันมีผลมากๆเลยนะครับเรื่องเบรกแม้กระทั่งสายถักเนี่ย อ่า โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังนะครับ วิ่ง สามพันห้าร้อย กว่าโลคันนี้ มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับใส่เพิ่มมาตัวนี้ สไตล์สี่สูบครับเสียงหวานเอาว่าได้ยินมาแต่ไกลเลยขี่มานี่รู้เลยว่าสี่สูบ ท่อตัวนี้ค่อนข้างจะดังพอสมควรนะครับแต่ก็ว่า สไตล์วัยรุ่นครับ มันจะมันหน่อย อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบ สไตล์รถ ญี่ปุ่นเนี่ย รถรุ่นใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเลยนะแต่โดยปกติอ่ะสมัยเก่าๆอ่ะ ตัวเนี้ยมันจะมีให้เกือบ ทุกรุ่นนะคนจะถามว่าเนี่ยพี่ เห็นพักเท้านะครับเนี่ยพักเท้า ไอ้ตุ้มนี้มีไว้ทำอะไร ไอ้ตุ้มเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์อะไรเวลาจังหวะที่เราเลี้ยวถ้าวิ่งวิ่งเข้าโค้งเนี่ยถ้าเราสาดเอาว่าสาดโค้งอะ แล้วถ้าเกิดเซ็นเซอร์ไอ้ตัวตุ้มตัวเนี้ยแตะพื้นเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าหมดหน้ายางแล้วนะครับอย่าฝืนต่ออาจจะพับลงไปเลย เห็นไหมครับแต่สไตล์สปอร์ตนะมันจะเป็นอารมณ์แบบใช้เข่าเป็นเซ็นเซอร์แทนเข่าเช็ดพื้นเห็นไหมครับแต่ตัวเนี้ยถ้าสไตล์ naked เนี่ยมันจะมีตัวตุ้มตัวเนี้ยในรถญี่ปุ่นน่ะแต่ก่อนมีเกือบทุกคันเลยนะแต่นี้ผมสังจากที่สังเกตอ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นละ จะเห็นอยู่ในคาวากับ Honda ไม่กี่รุ่นนะครับที่ยังมีตุ้มในตัวนี้อยู่ แต่ว่าเวลาวิ่งสมมุติถ้าเกิดเคยใครเคยลงไปวิ่งใน circuit นะครับแล้วลองแบนโค้งติดพื้นเลยเนี่ย จะรู้เลยว่าไอ้ตัวพักเท้าเนี่ยมันจะกัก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  คูดกับพื้นน่ะนั่นแปลว่าหมดหน้ายางแล้วนะครับ อ่า ตัวรถอันนี้เมื่อกี้รอบมันจะขึ้นสูงหน่อยเพราะว่าเครื่องเย็นๆสตาร์ทอยู่ในช่วงมันจะมีตัวช่วยชดเชยรอบนะครับ idle speed idle speed control นะครับ ตัวนี้รอบมันจะตกลงมาแล้ว อยู่ประมาณพันรอบเมื่อกี้มันขึ้นไปพันหน่อยๆ เสียงหวานจับใจ ก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับ z แปดร้อย ท่านได้หาอยู่ลองมาดูได้นะครับที่ร้าน เรามีเข้ามาเรื่อยๆ ก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับบางแคกรุงเทพ สามารถดูรายละเอียดราคาตารางผ่อน ได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี bigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ โดยปกติท่านจะเจอเว็บไซต์ของร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เจ้า YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเปิดมา ก็ยังไง วันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหน้ามีเรื่องราวหรือรถดีๆอะไรมาอัปเดตกันอีกทีนะครับฝากติดตามด้วยครับ โอเคครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ